เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายสักหน่อย ไม่นั่ง ไม่นั่งแล้ว ก็นั่งนั่นแหละ ไม่เดิน เดินหิ้วสัมภาระเยอะ นั่งถ่ายนกบิน นกบินไปแล้ว <coughs> มีฟ้าอากาศฝนตก จับให้นัด ต้องจับตอนนี้ จับตอนนี้ ตอนนี้ หลายตา บ้านผู้ใหญ่ทำอะไร เสียงดังมันเปิด ฝนตกเมื่อคืนนี้ ตกได้แค่นี้แหละ <coughs> บ้านเก่า รักเก่าที่บ้านเกิด รักเก่าที่บ้านเกิดนี่ เดี๋ยวตาเปียกตัดต้นไอ้นี่มากองไว้ตรงนี้แหละ ตรงนี้นะเรียบร้อยหน่อย นี่เก็บขยะให้เรียบร้อยเลย ไอ้น้อยเหรอวะ ตาเปียกวะ เออ สงสัยจะเป็นลูกสาวมากกว่า ตาเปียกจะไม่เก็บอันนี้หรอก <laughs> ตาเปียกจะเต็มไปหมด นี่สงสัยน่าจะเป็นไอ้น้อยเมื่อวานนี้ เห็นทำกุไรกุ๊กกักกุ๊กกักเมื่อวานนี้ เก็บกองเลี่ยมมาแล้วเนี่ย เก็บต้นไอ้นี่มาวางไว้นี่ มันตายยากอะ ไอ้ต้นอะไรเนาะ เดี๋ยวก่อน ต้นอะไรนะ กระบองเพชร โอ้โห ต้นกระบองเพชรต้นใหญ่ ตายยาก ไอ้น้อยเก็บเลี่ยมมาแล้ว โอ้โห เนี่ยต้นโตจนลม ลม นี่ทองไหล ทองไหลที่บ้านมีแต่ต้น ไม่ยอมออกดอก ที่ทองไหลที่บ้านก็มี แต่ว่าต้นมัน เว้ย ใครเก็บบักเขียบไป ใครเก็บบักเขียบไปแล้วนะ มีอยู่ลูกหนึ่ง ใครเก็บบักเขียบไปแล้ว ไม่ต้องไปถ่ายที่ไหน เอารอบๆ บ้านเนี่ย ไม่เดินหรอกนะมันแฉะ กลัวลื่น ไม่เดินหรอกนะมันแฉะ กลัวลื่น ปุบราดไป เอาแหละ เอาแบบเก่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บักเขียบคืออะไรเอ่ย บักเขียบคืออะไรก็ไม่รู้จัก เขาเรียกบักเขียบก็เขียบ กินนี้